เมื่อวานมิสสอนอเยอะไหมคณะกรรมการผู้คัดเลือกเอาโปรไฟล์ทั้งหมดไปคัดเลือกอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ กรองรอบแรกกันมาแล้วไปกรองอีก กรองให้แบบกระชับพื้นที่ นะฮะกระชับพื้นที่ กระชับพื้นที่ มี top เท่าไหร่ โอ้ยรอก่อนเดี๋ยวก็รู้เองอะ นางปาดมีไหมมี แบบโพสทีเดียวเข้ารอบเลยก็มีนะ Beauty with a purpose อะ บางคนว่า Beauty with a purpose เวทีมิสสอนอบางคนทำคลิปตั้งหลายคลิปกว่าจะรอดกว่าจะเข้ารอบเหนื่อยมาก บางคนนี่ตัดต่อซะสวยงามกว่าจะเข้ารอบบางคนตัดซะดีดีแต่ก็ไม่เข้ารอบก็มี บางคนเนี่ย ใช้รองเท้าบูทแทนถังออกซิเจน ทีเดียว มันคือแบบเราเห็นถึงความเป็น Beauty with a purpose ทันทีเลยอะใช่ไหมคนเราต้องพัฒนาต้องช่วยเหลือสังคมเราเห็นเลยว่า ยังไงก็ ยังไงอะคลิปนี้ก็ต้องเข้ารอบอยู่แล้ว 1,000,000%
เต็งหนึ่งอาจจะมงอาจจะถึงมง
ไม่มงก็แบบ จับมือลองๆอะไรให้ได้แน่แต่กลัวจะจับมือกันเยอะสิธรรมดาเขาจับมือกัน2 คนอันนี้อาจจะจับมือกันประมาณ20 คน อันนี้เราดูความตั้งใจ เราดูฝีมือในการตัดต่อ เราดูถ้อยแถลง เราดูคำอธิบายว่า Beauty with a purpose นะฮะในเวทีมิสสอนอใครบ้าง ที่จะได้รางวัล Beauty with a purpose and Beauty with a purpose Miss สนอ is มี back to back ไหมคะ โอ้ย back to back คือคนที่เคยได้แล้วเหรอไม่มีนะ คนทุกคนที่ได้รับไปแล้วเขาจะเข็ดเอ้ยเขาจะภูมิใจแล้วไม่มาอีกเลย ก็นี่ไงผมเพิ่ง story ไปอ่ะคนที่เราพาขึ้นไปก็3 คณะแล้วอยู่ใน story ผมนั้นอันนั้นคือเด็ดขาดไปแล้ว คนหนึ่งไหว้คนหนึ่งจ่าย 3-4 หมื่นให้ สภาสังใช่อะไรวะมูลนิธิเด็กพิการ เป็นการลงโทษอะไรเงี้ย ส่วนใครจะได้รางวัลบ้างอันนี้ต้องรอติดตามนะ อ๋อแจ้งเลยครับไม่เป็นไรครับยินดีครับ ยินดีเลยจ้า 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 ทำอะไรก็ทำ ทำอะไรก็ทำดื้อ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  ดื้อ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  ดื้อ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  ได้เลยจ้า ของผมไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วผม คณะทำงานทางกฎหมายรับผิดชอบไปแล้ว ความภูมิใจเหรอ เป็นคนทำงานง่าย ไม่มีเงื่อนไข และเป็นคน ให้เกียรติคนจริงๆไม่เสแสร้ง